และเราก็เดินทางมาถึงแบบฝึกหัดของบทที่ 3 แล้วนะคะ ในเรื่องของทศนิยมเนาะตอนนี้เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 3.2 นะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.6 เล่ม 1 หน้าที่ 100 นะคะอ่ะมาโอ้โหแบบฝึกหัดนี้หลายข้อเลยเนาะแต่เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเท้าความก่อนนิดนึงว่าเอ๊ะการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนเนี่ยเราก็ทำกันมาตั้งแต่ป.4 แล้วถูกไหมคะแต่ลักษณะของป.4 จะเป็นแบบนี้อ่ะถ้าเป็นป.4 เนาะโจทย์จะให้มาเลยเช่นเศษ4ส่วน10เราก็เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมได้เลยว่าเท่ากับ 0.4 อ่ะแบบนี้ถูกไหมคะทีนี้พอป.5 เพิ่มขึ้นมานิดนึงโจทย์จะให้มาเป็นเศษ1ส่วน2จะทำให้เป็นทศนิยมได้ก็ต้องทำให้ตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเนาะเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2ก็ต้องนำไปคูณกับ5คูณ5ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน10พอเป็นเศษ5ส่วน10แล้วก็ทำให้เป็นทศนิยมได้แล้วคือ 0.5 เห็นไหมทีนี้ป.4 จะเป็นแบบนี้ป.5 จะเป็นแบบนี้พอมาป.6 จะไม่สามารถทำแบบป.4 ได้เลยเพราะว่าตัวส่วนไม่ใช่10ไม่ใช่100ไม่ใช่1,000แล้ว นะพอมาจะใช้ความรู้ป.5 ได้ไหมคูณก็ไม่ได้อีกเพราะว่า6เนี่ยไม่สามารถคูณจำนวนไหนเลยนะคะได้เป็น10ได้เป็นร้อยได้เป็นพันนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็จะแตกต่างจากป.4 ป.5 อ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันทีละข้อข้อ1นะคะเศษ3ส่วน6เนาะอันดับแรกเราก็ดูก่อนนะคะว่าตัวส่วนของเราเนี่ย6เนี่ยสามารถหาจำนวนนับใดนะคะมาหารแล้วทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวประกอบของ10ของร้อยของพันได้ไหม ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือหาจำนวนนับใดมาหาร6แล้วทำให้เขาเนี่ยพอหารแล้วเนี่ยจำนวนนับนั้นเนี่ยไปคูณแล้วทำให้เป็น10เป็นร้อยเป็นพันทีนี้พอเป็น3กับ6ปุ๊บก็หาร3หาร3ก็จะมีค่าเป็นเศษ1ส่วน2เห็นไหมพอเป็นส่วน2แล้วเราก็จะทำให้ เป็น10เป็นร้อยเป็นพันได้โดยการคูณอะไรคะ2ก็ต้องคูณ5คูณ5ก็จะมีค่าเป็นเศษ5ส่วน10พอเป็นเศษ5ส่วน10ก็ตอบให้เป็นทศนิยมได้เท่ากับ 0.5 นั่นเองเสร็จแล้วค่ะมาต่อกันที่ข้อ2นะคะข้อ2เนาะเราก็ดูว่าหาจำนวนนับที่สามารถหาร42และ24ได้ลงตัวแล้วพอหารและผลหารที่ได้ตัวส่วนนะคะต้องเป็นตัวประกอบของ10ของร้อยของพันนะคะ อ่ะก็ณที่นี้จะหารด้วย6เนาะหารด้วย6ก็จะเป็นเศษ7ส่วน4อ่ะทีนี้พอเป็นเนี่ยค่ะ4เนี่ยเขาเป็นตัวประกอบของ100คือ4คูณ25ได้100นั่นเองนะคะก็จะกลายเป็นเศษ7ส่วน4คูณ25คูณ25เท่ากับ175ส่วน100พอทำให้เป็นทศนิยมก็จะมีค่าเป็น 1.75 อ่ะเสร็จแล้วนะคะข้อ2มาต่อที่ข้อ3เลยค่ะเศษ21ส่วน150 150ก็หารด้วย3เนาะหารด้วย3ก็เท่ากับเศษ7ส่วน50เนี่ยเห็นไหม50เนี่ยเป็นตัวประกอบของ100เนาะเพราะว่า50คูณอะไรคะ คูณ2นั่นเองนะคะ7ก็คูณ2ด้วยมีค่าเป็นเศษ14ส่วน100เท่ากับ 0.14 ต่อมาข้อ4ก็เศษ27ส่วน75ข้อนี้ก็คือหารด้วย3หารด้วย3ก็เท่ากับเศษ9ส่วน25อ่ะเห็นไหม25คูณอะไรได้10ไม่มีเนาะแต่25เป็นตัวประกอบของ100คือ25คูณ4คูณ4ก็เท่ากับเศษ36ส่วน100เห็นไหมพยายามเนี่ยค่ะพยายามทำไงก็ได้ให้ส่วนเป็น10เป็นร้อยหรือเป็นพันก็ได้นะคะ ก็เท่ากับ 0.36 ต่อมาข้อ5เศษ18ส่วนด้วย72ก็หารด้วย9หารด้วย9ก็เท่ากับเศษ2ส่วน8ทีนี้8เนี่ยเขาเป็นตัวประกอบของ 1,000 นะคะคือ8ต้องคูณกับ125เนาะเพราะว่า8เนี่ยคูณอะไรได้10ก็ไม่มี8คูณอะไรได้100ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นต้องคูณ125นะคะถึงจะเป็น 1,000 เนาะเท่ากับ250ส่วน 1,000 เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะก็ 0.250 หรือบางคนจะตอบ 0.25 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะข้อ6นะคะเศษ68ส่วน80ข้อนี้ก็หารด้วย4เนาะ หารด้วย4ก็เท่ากับ17ส่วนด้วย20เศษ17ส่วน20 20ก็ต้องคูณ5เนาะเพราะ20เป็นตัวประกอบของ100นะคะ เท่ากับ85ส่วน100เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมได้ 0.85 ต่อมาข้อ 7 เลขจะเริ่มยากลึกขึ้นเรื่อยๆนะคะ เศษ 72 ส่วนด้วย 192 ข้อนี้หาร 24 หาร 24 เอาจริงๆตรงนี้ถ้าใครไม่คล่องสูตรคูณนะคะ ก็ค่อยๆหารก็ได้นะ ค่อยๆใช้แม่ 2 แม่ 8 ก็ได้นะคะ ค่อยๆเนาะ บางคนอาจจะไม่ถนัดไง แต่ว่าบางคนก็ขี้เกียจจะหารหลายรอบก็หาร 24 ได้ละค่ะ ถ้าใครคล่องสูตรคูณแล้วนะคะ ก็เท่ากับเศษ 3 ส่วน 8 พอตัวส่วนเป็น 8 และ 8 เขาทำให้เป็น 1,000 ได้โดยการคูณ 125 ก็จะได้เท่ากับ 375 ส่วนด้วย 1,000 ทำให้เป็นทศนิยมได้ 0.375 ข้อ 8 นะคะ 65 ส่วนด้วย 1,250 ข้อนี้หารด้วย 5 เนาะ หารด้วย 5 เท่ากับ 13 ส่วนด้วย 250 250 ก็ทำให้เป็นอะไรได้คะ ต้องเป็น 1,000 เนาะ โดยการคูณ 4 อันนี้ก็คูณ 4 ได้เศษ 52 ส่วน 1,000 พอเป็นส่วน 1,000 และก็ทำให้เป็นทศนิยมเลยค่ะ ได้ 0.052 ต่อมาข้อ 9 ดูนะ ข้อ 9 105 ตัวส่วนคือ 5,000 ข้อนี้นะ ลองดูนะ ลองหาร 5 ดูแล้วกัน ได้เท่ากับเศษ 21 ส่วน 1,000 ถามว่าข้อนี้ต้องคูณอะไรอีกไหม ต้องคูณอะไรอีกไหมคะ ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าตัวส่วนเป็น 1,000 แล้วนะคะ ตัวส่วนเป็น 1,000 แล้วเราก็ตอบในรูปทศนิยมเลยนะ ได้เท่ากับ 0.021 ข้อ 10 เศษ 52 ส่วนด้วย 800 หารด้วย 4 ข้อนี้หารด้วย 4 เนาะ ได้เศษ 13 ส่วน 200 200 ทำให้เป็นอะไรได้คะ ก็ต้องเป็น 1,000 เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ 5 คูณ 5 ได้เศษ 65 ส่วน 1,000 ทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับ 0.065 ข้อ 11 297 ส่วนด้วย 375 ข้อนี้เลขยากๆก็ค่อยๆหารนะคะ ไล่ๆไป แม่ 2 ไม่ได้ก็มาแม่ 3 นี่แหละค่ะ ได้ 99 ตัวส่วนได้ 125 พอเป็น 125 แล้ว ก็ทำให้เป็น 1,000 โดยการคูณ 8 คูณ 8 เท่ากับ 792 ส่วนด้วย 1,000 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ 9 2 105 ส่วน 75 ข้อนี้ถ้าใครไม่คล่องก็แบบที่บอกนะคะเห็นลงท้ายด้วย 5 แบบนี้ก็ใช้แม่ 5 ก็ได้เนาะแต่ถ้าใครคล่องแล้วข้อนี้ใช้แม่อะไรได้เอ่ย ใช้แม่ 15 ได้นะคะก็เท่ากับเศษ 7 ส่วน 5 พอเป็น 5 แล้วก็ทำให้ส่วนเป็นอะไรคะ เป็น 10 ก็พอเนาะโดยการคูณ 2 ตัวนี้คูณ 2 ก็เท่ากับเศษ 14 ส่วน 10 เศษ 14 ส่วน 10 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับ 1.4 ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย 12 ข้อของเรานะคะใครงงข้อไหนคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ใครอยากให้เขียนเศษส่วนจำนวนอื่นให้เป็นทศนิยมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ